สวัสดีค่ะพี่น้อง เลิกงานแล้วค่ะ โอ้ย ไปค่ะ ไปหาเล่นนำควายดีกว่า เอา ไม่มีใครอยู่เลยนะ ไม่มีควายอยู่สักตัวเลยนะคะ ใส่บูนี่ นำหามันก่อน ไม่มีใครอยู่เลย ทั้งพี่ทั้งน้องเลย สงสัยไปเล่นน้ำบ่ คือไปไสน้อ เดี๋ยวไปนำหาเบิ่งก่อน เอ้า แล้วมันโตอีหยังเนี่ย มันโตอีหยังเนี่ย พูดด้วยเฉยๆ เขาไม่ได้เรียกให้ตัวเองขึ้นมาเลย อยู่ในนั้นแหละ นอนเล่นสบายดี เอาลูกเนาะ นอนเล่นสบายดีนะคะ ไอ้ภูเงิงดังทำไม อ๋อ ไอ้ตันเยี่ยว แม่ก็ว่ามันจะขึ้นมาอย่างแม่คือบ่ได้เอิ้น ไอ้ภูเงิงดังทำไม เหม็นเยี่ยวไอ้ตันเหรอ โอ้ย แต่สำบายแท้เนาะ โอ้ย แต่สำบายแท้เนาะ <laughs> บรรยากาศดีๆเนาะ มาเดิน นี่จักไผเป็นไผ ไก่ซ้ำอายแล้ว อ๋อ กวนกันได้ป่ะ เตรียมตัวอาบน้ำ ลงน้ำแล้วก็อาบน้ำพี่น้อง พวกน้องอาบก่อน หมุนไปทั่วไหนลูก สองพี่น้องพ่อพันธุ์อยู่ในคอกนำกันพี่น้อง อยู่คอกใกล้ๆกัน ติดกันเฝ้ากันสองพี่น้อง ตันเฮ็ดหยังตัน คันหัวติลูก <laughs> คำตัน <laughs> ประเภทวนขี้ตม <laughs> พอสูว่าถูกจ่มแท้ <laughs> แต่อยากหัวแท้ลูก <laughs> เจ้าของมา <laughs> <laughs> เฮ็ดก็โซอยู่บักตัน <laughs> เอาเข้าไป เอา อือ <laughs> เอ้ย ตันมึงเฮ็ดแต่ขี้เดียจแท้ <laughs> เอ้ย ขี้ร้าย <laughs> โอ้ คุณนายเด้ ตันเอ้ย เบิดรอเลย ไอ้ตัน ให้ถูน้องวันนี้ <laughs> เฮ้ย ผู้บ่าวใหญ่คือเป็นจั่งซี้ อันแตะเลขสิแทงตาเจ้าของ เจ้าประจำเลยกับขี้ตมนี่ เอา เอา เฮ็ดเข้าไป โอ้ย คันหลาย โอ้ย คำตันกับขี้ตมนี่ขอให้บอกเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดรอเลย บักคำตันเอ้ย วันนี้ชื่อคำตันเหรอเนี่ย หน้าอย่างเงี้ย หน้ามีแต่ขี้ตมเนี่ย เอ้ย ผู้ร้ายคัก ผู้ไปทั่วทีป นั่น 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 ตัน ตัน มันเกี่ยวน้อง แต่ขี้เดียจเนาะผู้เนาะ เออ ควายอิหยังเนี่ย เฮ็ดโกโซอยู่ อู้ย ควายอิหยังแต่ขี้เดียจกะเอื้อ ควายบักคำตัน มันสิเฮ็ดขี้ตมเปื้อนน้องเบิดแล้วนี่ บักคำตันนี่ เอาอีก เอ้ย เบื่อเนาะผู้เนาะ เบื่อจังเลยเนาะผู้เนาะ ค่ะพี่น้อง หลังจากได้เบิ่งคลิปควายแล้วนะคะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจเรานำแหน่เด้อค่ะ ให้ช่องของเรานำแหน่เด้อ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ สำหรับการติดตาม สำหรับการรับชมคลิปของเราเนาะค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เบิ่งข้าวพี่น้อง อยู่ข้างหลังงามงาม ข้าวสวยมาก ข้าวทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ ขอให้ข้าวงามทุกสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย